สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังนะคะ แนวทางต่อนะคะของวันที่ สิบหก นะคะแอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ สิบห้า นะคะขอให้รับชมกันนะคะ พี่น้องจ๋า มาดูกันนะคะว่าวันที่ สิบห้า นะคะแอดแอดให้ตัวไหนเนาะ วันที่ สิบห้า นะคะแอดได้เด่น ห้า นะคะ แนวทางรอบเฉพาะกิจออก เจ็ด สาม เจ็ด นะคะ แล้วก็ หก หนึ่ง เนาะก็เข้า ตัวรองนะคะ เราเข้าตัวรองรอบแรกนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าวิ่งรูดนะคะ ส่วน หก หนึ่ง นะคะแมทไม่มาเนาะ อ่ารอบพิเศษนะคะ เก้า ห้า หก นะคะ แล้วก็ เก้า แปด นะคะ ห้า หก มาอยู่เนาะ ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดเนาะพี่น้องจ๋านี่เนาะ ก็เข้าไป ห้า หก นะคะ เก้า แปด นะคะ เก้า แปด หลุดนะคะ รอบปกตินะคะ รอบปกติมารองนะคะ มาตัวรองเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าวิ่งรูดเนาะตัวเจาะไม่เข้านะคะ สอง หก นะคะ หก สอง หก นะคะ หลุดไปเนาะ มารอบสุดท้ายนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ แปด ห้า ห้า แปด แอดมี ห้า แปด นะคะ แต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะคะ พี่น้องจ๋า ห้า แปด เนาะ ส่วนบน หนึ่ง แปด เจ็ด นะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวรองอีกนะคะ พี่น้องนี่เนาะ ตัวรองเข้า หนึ่ง สอง สาม รอบนะคะ ตัวเด่นเม็ดเดียวเข้าสองรอบนะคะ รอบพิเศษแล้วก็นอย อ่ารอบเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวเน้น ห้า หก นะคะ เข้ารอบพิเศษนะคะ พี่น้องจ๋าที่เน้นรอบเนาะเข้ารอบพิเศษนะคะ นี่นะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องที่ตามสูตรหนึ่งเม็ดเดียวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ไปลุ้นๆกันต่อนะคะของวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก มีแนวทางรัฐบาลไทยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ก็รับชมกันได้นะคะ แอดปล่อยคลิปไปแล้วนะคะ วันที่ สิบหก นะคะ สิบหก อ่าเดือน สิบเอ็ด นะคะ สองพันห้าร้อย เอา หกสิบสี่ นะคะ กับแอดเพียรนะคะ แอด Pian Pharoi นะคะ เอา วันนี้เป็นอะไรเขียนผิดเขียนถูก แนวทางฮานอยนะคะ โต๊ะขาขาโต๊ะมันสั่นเนาะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ ข้างนอกฝนตกนะคะ พี่น้องจ๋าฝนสาดนะคะทำคลิปไม่ได้นะคะ ก็ต้องมาทำใน ในบ้านนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะ เด่น วิ่งรูดนะคะ ก่อนจะรับชมตัวเลขนะคะเอสก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ชุมพรน้ำท่วม สามวัน สามวันนะคะกำลังจะเข้า สี่ วันนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอาชาวชุมพรด้วยนะคะ รวมถึงตัวแอดด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ท่วมยาวๆเลยนะคะ ทางภาคอื่นๆก็คงจะหนาวแล้วเนาะ ก็ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ อ่าสำหรับวันที่วันอังคารนะคะพรุ่งนี้วันอังคารนะคะ แอดให้เด่นเจ็ดนะคะ เด่นเจ็ด รองสี่นะคะ พี่น้องจ๋าสังเกตดูได้นะคะ สูตรนี้ตัวรองจะมาดีอยู่เนาะ ตัวรองก็ไปสูตรวัดใจนะคะ พี่น้อง ถ้าพี่น้องไม่ชอบตัวเด่นสามารถเอาตัวรองนะคะ ไปเป็นแนวทางได้นะ สำหรับ แนวทางนี้นะคะ แนวทางฮานอยเนาะ วิ่งรูดเจ็ดนะคะ ก็จะรูดเจ็ดเลยนะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะคะแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ เดี๋ยวแอดจะจะลงเลขในตารางให้เนาะเผื่อพี่น้องท่านไหนสนใจนะคะ นี่เนาะเลขในตารางนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรนี้เน้นรอบพิเศษนะคะ ปกตินะคะ ฝ่ายนี้เอาไว้เขียนตัวที่ออกนะคะ เลขในตารางนะคะมี ศูนย์เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง สำหรับพี่น้องท่านที่เอาไปเป็นแนวทางนะคะ เก้าเนาะ เอาไปจับวินก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ ไปกลับด้วยนะคะพี่น้องไปกลับนะคะทุกครั้งนะคะ ตัวเน้นนะคะพี่น้องจ๋า ตัวเน้นตัวชอบตัวอัดนะคะ คู่กันเลยนะคะเจ็ดสี่นะคะเจ็ดเก้านะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดสองนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดหกนะคะ ห้าคู่เนาะ เจ็ดหนึ่งก็มีโอกาสมานะคะพี่น้องจ๋าเจ็ดหนึ่งเนาะหกคู่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จดไว้เนาะเม็ดเดียวคือเจ็ดนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ